สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า เอ่อ สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ เมื่อคืนฝนตกแฮงแฮง น้ำท่วมเลย คิดอยากตกก็ตก มันก็อั้นมาหลายมื้อแล้วเนาะ ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแนวทาง Hanoi มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ เดี๋ยวจะลงหวยลาวให้อีก ลงสองคลิปเลยมื้อนี้ อาหารเช้า กาแฟ เสียงสิได้สดใส <laughs> เป็นเมื่อยๆจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เลขบ่เข้าจะใดบุ <laughs> มันก็เข้าอยู่เดะ เราก็มาเบิ่งผลงานกันเนาะ มื้อวาน Hanoi ออก เจ็ดหกสี่กับเจ็ดสี่เนาะจ้ะ สี่กับเจ็ดมาเพียบเลย มาเบิ่ง เฮาก็มีเด้อจ้ะ เจ็ดสี่ นี่ เน้นวิ่งแปดรองเจ็ดกับหก นี่มาเนาะ เฮ้ย สามโตเลยเดี๋ยวนี้ เจ็ดหกสี่นี่ ผู้ใดจับได้ในบ่เมื่อวานนี่ ก็ที่จับไว้ให้ก็บ่เข้าเลยเนาะค่ะเนาะ บอกแล้วให้ซอยเบิ่งว่าขาดตัวใดคู่ใด นี่หกสี่ข้างล่างนี่ สูตรรอง สูตรรองก็มาเนาะมื้อนี้เนาะ ฮอตมานี่แหละ ตั้งแต่ลงฮอตมานี่แหละ สองโต สูตรรอง ก็เริ่มขยับขยายขึ้นมาดีแน่จักหน่อยละเนาะ สูตรรองนี่ ก็ถือว่าดีเนาะจ้ะเนาะ ผลงานเฮา ก็ถือว่าดีอยู่นี่ อันนี้ก็เข้าต่อเนื่องเนาะค่ะ เข้าต่อเนื่องกันมาสองมื้อแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งแนวทางของวันที่ <coughs> วันที่แปดกันเนาะค่ะ วันจันทร์ที่แปดเมษายน เดี๋ยวมันสิเสียเวลามา เดี๋ยวนี้มาก็กินกาแฟเลย เสียงสิได้สดใส แนวทางฮานอยมื้อนี้ วิ่งบนล่าง อ่ะ ที่แปดเดือนสี่ หกสอง <coughs> ห่วย ฝนตกมื้อเดียวเสียงบ่มีเลย ตัววิน นี่ตัววินเท่าใดตัวใดมาเบิ่งกัน เอาเอาเอาไปกันตัว ตัววินของเฮามื้อนี้มี ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก อืม เสียงบ่ค่อยดัง เสียงบ่ดังก็บอกเด้อจ้ะ เสียบไมค์กัน ลืมเสียบไมค์ มันจั่งสิดัง เอามาเฮาก็สิมาเบิ่ง สองตัว กระดาษพอบ่น้อเนาะมื้อนี้ บ่เอาหลายตัวดอก อ้าวลืม เน้นวิ่งก่อนบัดใด เอาใหม่เอาใหม่ เน้นวิ่ง เน้นวิ่งห้า อืม รอง สี่กับศูนย์ ต่อมาสองตัว สิรูดเลยเด้อบาทที่นี่ ศูนย์ ศูนย์ห้า สองห้า สี่ห้า ห้าห้า นี่ แล้วก็หกห้า ลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวสิหาว่า คือบ่เห็นลงเบิ่น ก็ลงอยู่เดะล่ะ ก็บ่มึงกัน <laughs> บ่แม่นว่าเราสิมาหวยออกแล้วเรามาเขียนใส่มันบ่แม่นเดะจ้ะ สูตรเรานี่ลงให้ซุมื้อ เปลี่ยนซุมื้อ เนี่ย คำนวณทุกมื้อ สดสดเลย ก็คำนวณให้เบิ่งกันอยู่ซุมื้อเนาะ ก็พยายามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะจะผ่านผ่านผ่านจั่งซี้นะ ต้องเบิ่งให้จบสิได้เห็นว่า เออ เราลงให้อีหลี บ่สิบ่ได้มาว่ากันทีหลังเนาะว่าบ่เห็นลงเลย อิหยังจั่งซี้นะ เราก็ลงให้ทุกเที่ยเนาะค่ะ มันก็สิลงนี่ล่ะ <coughs> สูตรเราก็เฮ็ดคำนวณขึ้นมาใหม่ทุกมื้อ แล้วเราก็มาลงทุกมื้อ ผลออกเราก็เขียนให้เบิ่งอยู่ เนี่ย ก็พยายามเบิ่งกันให้จบเนาะค่ะเนาะ สิบ่ต้องมาว่ากันเนาะค่ะ ก็โอเคเนาะ เข้าใจกันเนาะค่ะ แล้วเราก็สิมาเบิ่งตัวรองกัน ตัวรอง มีศูนย์สี่ สองสี่ สี่สี่ ห้าสี่นี่ไปแล้ว ก็หกสี่ เอาหกสี่ไปเมื่อวานนี่ เอาเก้าสี่แทนเนาะ อือ เก้าสี่นะ หกเนี่ย หกระวังเก้า เอาเก้าใส่ เพราะว่าเมื่อวานมันไปแล้วหกสี่ เราก็เอาเก้าใส่เนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เลขงามเนี่ย เลขงามนี่ ตัวกันเรา ศูนย์สอง ศูนย์หก สองหก มีส่ำนี้เลย ตัวกัน สูตรรอง สูตรรองมื้อนี้มี สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ นั่น มึงเด้อนี่ สี่ นี่ก็สี่ หก หก เอ้า คือมาสูตรเดียวเมื่อวานนี่ บ่เป็นหยัง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรรองก็บ่เป็นหยังดอกนี่ อันนี้มันสูตรรอง ศูนย์ก็มีเด้อพี่น้อง นี่ สี่หก สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ อันนี้มี สี่หกไปแล้ว เอาเก้าสี่เนาะ นี่เก้าสี่ก็มีนี่เก้าสี่ แปดสี่ มักกะจับเอาเด้อนี่ ลงให้มึงเป็นแนวทางนี่ มักกะจัดเลย นี่ นี่ ตัวเด่นเฮามื้อนี้มามึง ตัวเด่น นี่ ตัวเน้นเฮา เน้น เน้น นี่ นี่ เน้น สามตัว แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ปิดไฟแป๊บหนึ่ง แม่อยู่นี่ โอ้ย <coughs> อืม เห็นกันบ่ เอ้า กระดาษบ่พอ ขออภัยหลายๆพี่น้องกระดาษบ่พอ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็คือสิบ่มีหัวขึ้นหัวลงแล้วล่ะ แปดสี่ อันนี้มันมีแปดสี่เนาะ สี่แปด แปดเก้า นี่เก้าสี่ เก้าสี่ก็งามเด้อจ้ะ เก้าสี่นำก็ได้เนาะ มันเป็นตัวรอง นี่ ประมาณนี้ล่ะ <coughs> มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง โอ้ย เสียงกับบ่มาเนาะ สูตรนี้เขาบ่เมื่อวาน เจ็ดหกสี่กับเจ็ดสี่ มีเจ็ดตัวเดียวกับหกอืม หลุดอีกแล้วสูตรนี้อืมสูตรนี้หลุดอีกแล้ว เจ็ดหกสี่ หกเจ็ดบัดบ่จับเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เอาแต่เจ็ดเก้า เจ็ดหกบ่มีเลย ทางมันมาเมือง ของมื้อนี้กัน แนวทาง Hanoi มื้อนี้สิพาเอาคืน แปดเดือนสี่หกสอง <coughs> โตเข้ารอบเฮามื้อนี้มี ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็สามสี่ ห้าอ่ะ สองตัว จับสองตัว สองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองอ่ะ เห็นบ่พี่น้อง <coughs> ประหยัดกระดาษ <laughs> อันนี้ก็บ่พออีก โอ้จะว่าแนวใดเนาะมื้อนี้เนาะเป็นฟ้าวๆตัวกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งสองแล้วก็ สามสี่ สามห้า สี่ห้าอ่ะ นี่ ได้จั่งซี้อ่ะสิมาเอาตัวเด่นกันบัดนี้ สูตรนี้เด่นสามเนาะค่ะ สาม สามกับห้า อ่า สูตรนี้ จักมันสิมาบนมาล่างเนาะค่ะ มันก็มาทั้งบนทั้งล่างอ่ะล่ะ การันตีบ่ได้ มึงไปก่อน อ่ะเฮาเน้นสามกับห้าเนาะค่ะเฮาก็สิมาเบิ่งว่าตัวใดเด่น สามกับห้าเด่นมาบัดมาอยู่พี้บัดนี้เนาะเอานี่ เด่นเด้อนี่ สามห้า แล้วก็ ตัวนี้ ห้าศูนย์ เพราะว่ามันชนกันกับสูตรว่างหันเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ ได้เลขตัวเดียวกันล่ะพี่น้องมันนี่ ได้เลขตัวเดียวกันเด้อ สูตรสองสูตรนี่ได้เลขตัวเดียวกัน บ่แม่นเอาสูตรเดียวกันมาลงเด้อ บ่แม่นเด้อ คนละสูตรเด้อ นี่ เห็นบ่ ได้เลขตัวเดียวกันอีหลี เห็นบ่ เนี่ย ห้าศูนย์ สองห้า อันนี้ห้าสอง แต่ว่ามันกลับกันซื่อๆเนาะค่ะ นี่ สี่ศูนย์ สองสี่ อันนี้มีสี่หนึ่ง นี่สามบ่มี สามบ่มีเนาะจ้ะ นี่มีสามเนาะ ค่ะลองมึงเด้อจ้ะ ก็กันไว้นำเด้อนี่กัน กันห้าห้า ห้าห้าไว้นำ อ่า อืม มักตัวใดก็จัดเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มักตัวจับให้ก็จับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ก็สิเน้นห้าศูนย์นี่แหละ แล้วก็ห้าห้านี่ อืม ก็ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ กดติดตาม ก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ สูตรเราก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อน ขออีกจักพันไลค์แหน่เด้อ <laughs> ก่อนจาก ขอพันไลค์ <laughs> ขอซุมื้อนั่นล่ะ กดตึกตึกตึกให้อย่าเข้าแหน่ พอได้ ดีใจเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า